วิธีทอดไข่แบบมีความเผ็ดความหวานความเค็มและความเปรี้ยวจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกใส่ซอสพริก ประมาณ ศูนย์จุดห้า ช้อนนะคะ ไม่งั้นมันจะเผ็ดเกินไปเพราะว่าเวลาทอดไข่ต้องใส่น้อยๆ ถัดไปน้ำปลา น้ำปลาใส่น้อยๆนะคะ ถ้าใส่เยอะมันจะเค็ม โอเคพอ แต่ว่าน้ำตาลหมดแล้วขอโทษนะ น้ำตาลหมด ต่อไปน้ำส้มสายชูนะคะ น้ำส้มสายชูต้องใส่น้อยๆนะ ถ้าใส่เยอะเนี่ย เปรี้ยว แล้วก็เปรี้ยวตาย <laughs> อุ้ยใส่เยอะไปเปล่า โอ้ย โอ้ ตายทีนี้กูตายแล้ว ใส่เยอะเกินไป ทิ้งไปใหม่แล้วไปทำใหม่เลยสินะนะ ทำใหม่เลยอี วิธีใส่ ต้องทำใหม่เลยอ่ะ เป็นอะไรบ้างไหมอ่ะ ไม่ใส่น้ำเกินไปสิ น้ำน้ำปลาน้อยๆ น้ำใส่เยอะ น้ำต้องใส่ต้องต้องค่อยใส่ละมันมันจะใส่เยอะเกินไป อ๋อโอเค พอประมาณแล้วนี่ ต่อไปเอาไข่มาใส่เลย นี่ทำการเคาะไข่นะคะ เฮ้ยแต่มันต้องวางโทรศัพท์ก่อนอะ โอเค ถัดไปก็เอาช้อนส้อมมาคนไข่ให้มันเข้ากันนะคะ เข้ากับซอสที่ใส่ลงไป มันจะกลายเป็นไข่ที่อร่อยที่สุดเลย ไม่ต้องใส่ซอสเลย ทุกคนก็หาไปทำดูก็หาไปทำดูได้นะคะ สามารถหาไปทำดูได้ แต่ว่าพริกอาจจะใส่เยอะหน่อย น่าจะเผ็ดแหละเวลาทิ้งเข้าไปอะ อิว เสียงดังด้วย <laughs> ดังซะด้วย อันดับแรกให้ใส่น้ำมัน น้ำมันไปน้อยๆ เอาน้ำ เอาน้ำมันหายอย่างนี้ไง อุ้ยอาจจะอ่านนอนหน่อยนะ เหมือนในยูทูบอะ ใส่ให้หมด วิว ถ้าใส่หมดแล้วก็ทิ้งไปสิ อิว แล้วก็เปิดแก๊ส อุ้ยแต่เปิดแต่ต้องเปิดไฟแรงนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าเปิดไฟเบาๆมันอาจจะ มันได้มาแล้วนะคะมาไข่แต่ว่าเราต้องรอทอดก่อน ถ้าน้ำมันสุกแล้วให้เราใส่ไข่ลงไปเลย มิวว้าว ว้าย น้ำมันกระเด็น น้ำมันกระเด็น อย่าเพิ่งคนนะ อย่าเพิ่งคน ต้องรอให้มันสุกก่อน ให้มันคน ไว้ตรงข้ามก่อนนะไม่งั้นเดี๋ยวอัดเต็ม จริงๆการทำไข่พริกเนี่ย มันทำให้น้ำมันกลายเป็นน้ำมันพริกเลยเนาะ ไม่ใช่น้ำมันธรรมดา น้ำมันพริก โอ้ดังดัง เมื่อเราทำเสร็จแล้วไข่นั้นแบบดีนี่ ทอดเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าไข่อาจจะดูดน้ำมันหน่อยก็เลยตักข้าวมา เฮ้ยทำไมมันร้อนจังเลยอ่ะก็อย่างวันนี้มาใส่ข้างในอ่ะ โอ้ย เทวดามันใส่เข้าไป ชื่อนางฟ้า อะไรเทวดา ขอโทษนะเพราะเราเอาข้าวไปข้างในอ่ะ ก็เทวดาเข้าไปทำไมอะฮะ เอาไปเข้าไปทำไมอะ โอ้ยเครื่องล้างหมดเลยอะ ก็ขอโทษไง เรียบร้อยแล้วแต่ว่าต้องดันโอ้หกข้าวหมด โอ้ยไข่ฟองแล้ว แล้วก็ตักไข่ลงไปกับข้าวเลย ดูสิคะสนุกดูสิคะ สวยอ่ะแล้วก็เรียบมาก อันนี้กระทะซื้อมาจากแฟนเนี่ยกาแฟซื้อมาราคา หกสิบเก้าบาทเนาะไม่ก็เป็นร้อยอ่ะ <laughs> ไม่แน่ใจ แล้วก็ เอาซอสมาเพราะว่าเผื่อไม่อร่อยเอ้ยหรือว่าอร่อยอยู่แล้วน่าจะอร่อยอยู่แล้วนะเพราะว่า แต่ว่าน่าจะเผ็ดนะ เดี๋ยวไปเอาคลิปมาใหม่ ได้ซอสมาเรียบร้อยนี่ไงซอสอย่างนี้ ต้องใช้มือเดียวอะ เพราะว่าข้าง เพราะข้างขวาถือกล้องอยู่โอ้ย โอ้ยจะแทนคิ้วโอ้ย ทอดไข่ยังไงที่มันมีความไอเนี่ย ไปกินกันดีกว่า ตอนนี้ได้มาแล้วโอ้ยรู้สึกเย็นมากเพราะเราเปิดแอร์หนาว เออหนาวมาก <coughs> หนาวมากตอนนี้อยู่ในห้องเอออยู่ในห้องนั่งเล่นแหละแต่ว่าเข้ามาข้างในแต่ว่ารีเสียงลมขอไปปิดพัดลมกันนะ ปิดพัดลมโอ๊ยอ๋อเอานี้มาบัง ต้องใส่อันนี้ด้วยต้องใส่ผ้าห่มถึงจะอันนี้ได้ <laughs> มากินกันดูผมว่าจะอร่อยไหม หรือว่าอร่อยมอย จริงๆตอนแรกจะถ่าย TikTok แต่ว่ามันเกินสามนาทีไปแล้วก็เลยถ่ายคลิปแทน แต่เรามันแต่ว่าเราไม่ได้สวัสดีเลยอ่ะ สวัสดีไม่ได้แล้ว ตั้งนานไม่ยอมสวัสดี เราเกิดไม่มีซอสก่อนจะอร่อยไหม โอ้ โคตรเผ็ด อืม ใส่ยังไงวะเนี่ยเผ็ดมากเลยอ่ะ โอ้น้ำตาไหลเลยเห็นปะน้ำตาไหลเลยอ่ะ น้ำตาไหลจริงๆดูนี่ พรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานอีกอ่ะใช่ปะ พรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานอีกโคตรแย่อ้าว หล่น พรุ่งนี้วันเสาร์แต่ว่าพรุ่งนี้ไปทำงานพรุ่งนี้ไปสมัครงาน อร่อยมาก อร่อยแต่ว่าไม่มีน้ำอ๋อเอาน้ำมาแล้วแต่ว่ามันไม่กินน้ำเลย กินน้ำก่อนแป๊บนึง กินไม่ก่อนน้ำจะได้ถือสองมือได้ ก่อนหนัก เสียงอันดังขึ้นเล็กน้อยไป ได้มาแล้วน้ำ รู้สึกกินน้ำไปแล้วก็ยังอร่อยอยู่นะ อร่อยเหมือนเดิมเลยอ่ะ เป็นอะไรมากปะ ปะไป <coughs> กินแบบไม่มีซอส มีความเผ็ดนะ มีความเค็มแล้วก็มีความเปรี้ยว ลองกินกับ เอออันนี้มันกว่าซอสเนี่ย พรุ่งนี้ต้องไปทำงาน พรุ่งนี้ต้องไปสมัครงาน โคตรแย่ พรุ่งนี้อาจจะไม่ถ่ายคลิปตอนบ่ายนะ เพราะว่าไปสมัครงานตอนบ่าย ไม่รู้เขาค่อย ส่วนมากแล้วค่อยน่าจะเข้านั้นตั้งแต่เจ็ดโมงถึงหกโมงเย็นเนาะ หกโมงเย็นกลับมาแล้วก็คือกลับมารอกาโม่อะรอกาโม่เอาเสาทันไปเวลาไป เวลาไปทำงานอะ เราเล่น เลิกห้าโมงเย็นตาหากไม่ได้เลิกสี่โมงเย็นเลิกห้าโมงเย็นไปแต่เจ็ดโมงเช้า เอ้ยมันมีเส้นผมด้วยอ่ะ อืม อร่อยกว่าเดิมอีกอ่ะ อร่อยกว่าเดิมอีกอ่ะ เมื่อใส่ซอสแบบ แบบนี้เอาเพราะผมหักเพราะผมหล่น เพราะว่าทำไมได้ยินเสียงใหม่ เพราะผมมันหล่นนะอุ้ย จะมาหล่นซ้ำอีก อุ้ยมันหล่นนะ พี่ไข่ยากมากเลย อ๋อทำอย่างนี้ก็ดีแล้วดิจะได้บังผ้าห่มไว้ อุ้ยแต่มันมองไม่เห็นนะเอาออกไปดิ ใส่ใส่ซอสเยอะๆได้ไหม โคตรโคตรหวานอ่ะอันนี้หวาน มีความหวานกับมีความเผ็ดเดี๋ยวนะเหมือนซอสในปลาเลย ใส่ปลาปะเนี่ย อืม เหมือนซอสปลาเลยอ่ะ มีน้ำก่อน เริ่มเห็นละ เพราะว่าถ้ากินน้ำยิ่งเผ็ดแต่ว่าต้องเพราะว่ามันต้องกินนมนมมันจะไม่เผ็ดเลย นี่มากินต่อ ตอนแรกทีแรกจะถ่าย TikTok แต่ถ่ายไม่ทันแล้วเพราะว่าเกินเวลาไปแล้ว อาจจะอ่านนานหน่อยแต่ว่ารู้ก่อนว่า มันก็ไม่นานหรอกนะ อุ้ยข้าวแข็งอ่ะแล้วมันก็อันนี้ว่ามันติดอีกแล้ว รำคาญจริงๆเลยนะ ติดตลอดเลย พอออกเสร็จปุ๊บก็ยังเป็นเหมือนเดิม อืมอร่อย กินน้ำก่อนนะ มันเริ่มเผ็ดแล้วก็เอ้ย อืมอืม โอ๊ยพูดไม่ได้เดี๋ยวโอ๊ยโอ๊ยเข้าติดคอแป๊บนึงกินน้ำก่อนนะ โอ๊ย เหมือนโดนทรมานเลยเนาะ ยิ่งกินไปก็ยิ่งเจ็บอ่ะกินหนักกินน้ำอ่ะ ลงคอไงอ้าวอันนี้ติดเจอฉันโอ้ยออกไปเรียบร้อย อันนี้ไม่ต้องการหรอกเพราะว่าก็คือแบบไม่ไปเลย ไม่ต้องเอามามาแปะเสื้อไว้ แปะทำไมนักวะ อืม หกอ่ะ <coughs> หกมากอืม
พี่หมีนางฟ้าพี่หมีไปบางแสนนะ
อะไรสิบเก้า
พรุ่งนี้ไปบางแสน
ฮะ พรุ่งนี้ไปบางแสน ใช่เหรอสิบเก้า
ใช่สิ
พรุ่งนี้ไปบางแสนเนี่ยนะ อ๋อสิบเก้า
ใช่ไงพรุ่งนี้ไปบางแสนไง
อ๋อใช่ใช่ สิบเก้าอย่ามาหลอกนะอย่ามาหลอกนะไปเลยไปเลย
ไม่ได้หลอกหรอกมาพรุ่งนี้ เจ้าหมีนางฟ้าทำอะไรอ่ะ
เอาก็กินข้าวสิกินข้าวอยู่ ไม่ได้ยินหรือไงเขากินเขากินข้าวอยู่สิบเก้าไม่ได้ยินหรือไง
เจ้าหมีนางฟ้าอะไรนะ
เขาบอกว่าเขากินข้าวอยู่ ถ้าไม่ทำมาดูปะมาดู จริงไหม
อ๋อเออจริงด้วย
น่ะถ้ามันไม่เห็นนะโอ้ กินต่อกินต่อเมื่อกี้สิบเก้ามาสิบเก้ามาบอกฉันว่าพรุ่งนี้ไปบางแสน ไม่รู้ถ้าไปจริงหรือเปล่าถ้าพรุ่งนี้ไปคือพรุ่งนี้อ่านคลิปเลย แต่ว่าพรุ่งนี้ฉันต้องไปสมัครงานอ่ะ ตอนบ่ายแต่ว่าตอนเช้าจะได้ถ่ายคลิปอยู่แต่ตอนบ่ายไม่ได้ถ่ายหรอกเพราะว่าไปสมัครงาน หรือไม่ก็ตอนเย็นอ่ะจะไม่ได้อ่ะ ถ้าตอนนี้คือดีแล้วเพราะว่าส่วนมากไปบางแสนเสร็จปุ๊บแล้วก็กลับตอนเย็น สิบเก้าบอกว่าพรุ่งนี้ไป พรุ่งนี้ไปบางแสน น่าจะโกหกสิบเก้าโกหกตลอดเลย โอเคก็ โอเคก็ รู้สึกว่า <coughs> ตอนที่คุณทุกคนทำเนี่ยรู้สึกว่าอร่อยมากๆถ้าใครอยากทำตามฉันก็ทำตามได้เลยนะโอเคก็ ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย